มีคำถามมากมายว่าในขณะที่สวดมนต์นะคะจะมี การหาวนะคะมีหาวจนแบบว่าปากจะขาดแล้วก็มีอาการง่วงง่วงมากก็อยากจะบอกตรงนี้นะคะว่าแม่ชีเคยนั่งสวดมนต์ในขณะที่แม่ชีนั่งสวดมนต์พร้อมกับผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหมด เสียงที่เปล่งออกไปนะคะ มันคล้ายกับพลุ เราเห็นเขาจุดพลุไหมคะ ไฟจากพลุที่เป็นประกายออกมานั่นคือเสียงที่เราสวดออกมาแล้วก็เปล่งออกมาจากการสวดมนต์ แล้วก็จิตวิญญาณของเทพเทวดาหรือพรหมหรือญาติของเราที่เป็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจะเป็นพ่อแม่ก็ดี จะมาจับแสงสว่างจากเสียงนี้ไปเพื่ออนุโมทนาอันนี้ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะคะแต่เป็นเรื่องที่ แม่ชีเคยเห็น แล้วก็เป็นเรื่องที่แม่ชีประสบ มากับตัวเอง จึงอยากจะบอกว่าการสวดมนต์เป็นการเจริญสมาธิอย่างหนึ่งทำให้เราได้ใช้เสียงที่เป็นกุศล หลายๆคนถามว่าจะสวดบทอะไรดี ถึงจะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ ที่แม่ชีประสบความสำเร็จตลอด เวลาตั้งแต่มีชีวิตมาจนถึงวันนี้แม่ชีประสบความสำเร็จจากการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรค่ะ เมื่อสวดไปสวดไป แม่ชีคิดว่าตัวรู้นะคะตัวรู้แล้วก็ความเข้าใจในมรรคแปดเนี่ยมันมีมาก แล้วก็เป็นพระธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้ว ก็สั่งสอนผู้อื่นให้รู้ตาม ผู้แรกนะคะคณะแรกที่ท่านคิดถึงคือคณะของปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แต่ด้วยบุญธรรมกรรมแต่ง ในห้าคนนะคะก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีปัญญา ธรรมของพระพุทธเจ้าในวันนั้นที่สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์รูปแรกนี่คือพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมจักรเป็นบทที่ท่านตรัสรู้เป็นพระธรรมนะคะแล้วก็เป็นกงล้อของธรรมจักรที่จะหมุนไปเพื่อ ให้ทุกคนเข้าใจว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นนะคะความทุกข์ที่เกิดขึ้นมันมีเหตุนะคะเหตุที่เกิดทุกข์แล้วก็ ไปถึงความดับเหตุของทุกข์ก็คือ หนทางแห่งความเจริญ8อย่าง ในหนทางของความเจริญ8อย่างนี้นะคะ ถ้าพวกเราเป็นคนไม่เคยถูกฝึกเลยไม่เคยถูกฝึกเลยในเรื่องของจิต ไม่เคยถูกฝึกเลยในเรื่องของเสียง เราอาจจะเป็นคนที่ ใช้ชีวิตโดยประมาทตลอดชีวิตเราอาจจะไม่เคยสร้างบุญในพระพุทธศาสนาเราอาจจะ ไม่เคยพูดดีกับใครเลย แม้แต่เดรัจฉานนะคะแม้แต่เดรัจฉานในครั้งพุทธกาล เมื่อพระพุทธองค์ได้โปรดพุทธมารดาบนสวรรค์นะคะชั้นดาวดึงส์ ท่านโปรดด้วยนะคะพระอภิธรรม เมื่อพระพุทธองค์ไปโปรดพุทธมารดาอยู่บนสวรรค์ พระสงฆ์สาวกทั้งหมดนะคะก็รู้ว่าพระพุทธองค์โปรด พระอภิธรรม ทุกคนจึงทุกองค์นะคะจำนวนพระสงฆ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวนมาก เข้าไปในถ้ำนะคะแล้วก็ซ้อมสวดนะคะซ้อมสวด ในขณะที่ซ้อมสวดอภิธรรมเนี่ย เสียงของพระสงฆ์ที่สวดอภิธรรม กุศลธรรมากุศลธรรมา ค้างคาวในถ้ำนะคะได้ยินเสียงของพระสงฆ์ที่สวดอภิธรรมเนี่ย หลับไหลค่ะหลับไหลเหมือนกับเพลิดเพลินกับเสียง แล้วก็ ปล่อยเท้าที่จับกับผนังถ้ำตกลงมา แล้วก็ตายทั้งหมดนะคะ500ชีวิต ถามว่า ค้างคาวเหล่านั้นรู้ความหมายไหม ค้างคาวเหล่านั้นไม่รู้ความหมายที่พระสวดนะคะ แต่ด้วยความเพลิดเพลินในเสียง จิตจดจ่ออยู่กับเสียงโดยที่ไม่ทราบเลยว่าเสียงนี้แปลว่าอะไร แล้วในที่สุดก็ตายไป ขณะที่ตายไปคือได้ฟังเสียง ของอาการสวดอภิธรรมจึงทำให้เทวดาเหล่านั้นที่เป็นเดรัจฉานเสวยเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ไปใช้บุญจนหมดแล้วก็กลับมาเกิดใหม่ นะคะ กลับมาเกิดใหม่มาเป็นลูกของชาวประมงนะคะ500 คน นะคะโดยเป็นผู้ที่เลื่อมใสในพระสารีบุตร ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ได้กล่าวแก่พระสารีบุตรว่า ดูก่อนสารีบุตร ท่านจงแสดงธรรม ท่านจงแสดงปกรณ์7นะคะปกรณ์7ก็คือ อภิธรรมนะคะปกรณ์7ในอภิธรรมเนี่ย มันมีคำแปลนะคะเดี๋ยว แม่ชีจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่เอาเป็นว่า เมื่อค้างคาวทั้งหมดเสวยชาติเป็นเทพบุตรจนหมดบุญแล้วก็ลงมาเกิดมาเป็นลูกของชาวประมงทั้ง500แล้วก็เป็นบริวารของพระสารีบุตร เมื่อพระพุทธองค์ให้พระสารีบุตรแสดงปกรณ์ พระสงฆ์ทั้งหมดที่เป็น ผู้ที่ติดตามพระสารีบุตร บวชมาเนี่ย สำเร็จพระอรหันต์ทั้ง500นี่คือวัดจากนะคะเราวัดจากความเป็นเดรัจฉานที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่เพียงมีโอกาสได้ยินนะคะมีโอกาสได้ยิน การซ้อมสวดมนต์นะคะเหมือนกับเราจะ คนบวชใหม่นะคะเหมือนกับพระที่บวชใหม่เวลาที่จะ ทำวัดเย็นหรือทำวัดเช้าก็จะมีการซ้อมกันเพื่อให้ท่องจำได้ พระสงฆ์ทั้งหมดที่ไปสวดในถ้ำก็เพียงเพื่อจะท่องจำแล้วก็เอาไว้พิจารณาธรรมในขณะปฏิบัติ นี่จึงเป็นส่วนหนึ่งที่แม่ชีอยากจะบอกว่า เสียงของเราอาจจะไม่ได้สร้างคุณงามความดีให้กับใคร เราอาจจะเป็นนักร้องที่แสดงความสุขนะคะให้ความสุขกับคนอื่นแต่นี่มันเป็นสุขของโลกิยะนะคะ แต่การสวดมนต์ที่เป็นภาษาบาลีแปลเป็นไทยแล้วทำให้มีการสวดง่ายขึ้นถ้าเราตั้งใจที่จะสวด เสียงเหล่านี้จะส่งผลให้เรานะคะเป็นคนที่พูดแล้วจะมีคนฟังเรา โดยที่ไม่มีความสงสัยเลย การเลือกเกิดของชีวิตเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุขอะเลือกได้ค่ะ ถ้าทุกคนเข้าใจในศาสนาพุทธนะคะศีลห้าอยู่กับชีวิตประจำวันของเราทุกวัน ท่านคงเคยได้ยินแม่ชีพูดในทุกๆเทปนะคะแต่เทปอันนี้อยากจะบอกว่า หาเวลาให้ตัวเองสักวันละ10 นาที เพื่อสมาทานศีลห้าและสวดมนต์ เสียงตรงนี้นะคะจะไม่มีใครมาแบ่งเอาของเราไปได้ นอกจากเทพพรหมเทวดาจะอนุโมทนาแล้ว ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับยังอนุโมทนากับเสียงของเราด้วย